ลองวิ่งครั้งแรกกับ Nike Air Zoom Alphafly Next Percent สอง วิ่งเช้านี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หมดแรงเลย เดี๋ยวเราไปคุยต่อที่ห้องทำงานผมกัน ไป สวัสดีเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้ทุกคนนะครับ วันนี้ผมออกไปวิ่งกับรองเท้าคู่ใหม่นะครับ ที่เพิ่งได้มาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย วันนี้เป็นการวิ่งครั้งแรกนะครับ กับตัว Nike Air Zoom Alphafly Next Percent สอง รองเท้าคู่นี้เนี่ย ผมซื้อมาเนี่ยพอดีไซส์นะครับ รองเท้าคู่นี้จะไซส์ สิบเอ็ดจุดห้า ยู เอส ยี่สิบเก้าจุดห้า เซนไซส์รองเท้าคู่นี้จะตรงกับไซส์ที่ผมใส่ในตัว Alphafly รุ่นที่หนึ่ง กับตัว Vaporfly ทั้งตัว หนึ่ง แล้วก็ตัว สอง คำถามที่ทุกคนถามเข้ามาในเรื่องไซส์รองเท้าคู่นี้นะครับ ผมแนะนำเลยใส่ตรงไซส์ได้เลย เพื่อความกระชับหลังจากที่ผมลองใส่คู่นี้จริงๆแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมตัดสินใจถูกนะครับที่ผมไม่เผื่อไซส์ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับรองเท้าคู่นี้คือเวลาที่สวมใส่ไปครั้งแรกเนี่ย ผมจะรู้สึกว่ามันค่อนข้างกระชับ มันใส่ยากนิดนึงเอางี้ดีกว่า จากตัว upper ของรุ่นที่สองเนี่ยที่มีความกระชับมากกว่ารุ่นที่หนึ่ง ในการวิ่งวันนี้เนี่ยผมใส่ยากมาก คือก่อนใส่เนี่ยผมจะผมจะคลายเชือกนะครับทุกรูเลยนะครับเพื่อที่ผมจะใส่ให้ได้ แต่ว่าพอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยผมรู้สึกถึงความกระชับที่รุ่นที่หนึ่งไม่มี ผมรู้สึกโอเคมากกับบริเวณหน้าเท้าตรงช่วงนี้ครับ อารมณ์ผมเนี่ยผมรู้สึกไปถึงรองเท้าคู่หนึ่งตัว Tempo Next Percent คู่นั้นก็เช่นกันผมใส่พอดีไซส์ผมรู้สึกว่าในการใส่ครั้งแรกเนี่ยค่อนข้างลำบาก ส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมเจอในรุ่นที่หนึ่งคือบริเวณของอุ้งเท้าอะครับ ในรุ่นที่หนึ่งเนี่ยผมจะมีอาการเสียดสีบริเวณอุ้งเท้าทั้งสองข้าง วันนี้วิ่งครั้งแรกผมไม่รู้สึกเช่นนั้น ตัว insole เนี่ยถ้าเป็นรุ่นที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นในลักษณะของเรียบและแบน แต่รุ่นนี้เนี่ยมันจะมีขอบด้านข้างจะมีความโค้ง แล้วบริเวณอุ้งเท้าเนี่ยมันจะรับกับอุ้งเท้าผมพอดี ในส่วนของ toe box ไม่ต่างจากเดิมมาก แต่เนื่องจาก upper เนี่ยไม่ค่อยขยายตัว ผมเป็นคนเท้าปกตินะครับ ซึ่งก็จะไม่รู้สึกถึงอาการบีบหรือชนอะไรอยู่แล้ว เป็นจุดเปลี่ยนแปลงที่เยอะที่สุดของเท้าคู่นี้คือบริเวณของส้นเท้าจะเป็นส่วนที่แข็งขึ้นมา ถ้าเป็นตัวเก่าจะไม่จะไม่แข็งในส่วนตรงนี้ครับ แล้วก็เขามีการบุฟองน้ำหนาประมาณนึง การสวมใส่วันนี้ของผมเนี่ยจึงค่อนข้างที่ยากพอสมควร เพราะว่ามันจะแน่นไปหมดเลย ออกไปวิ่งวันนี้ผมรู้สึกยังไงกับรองเท้าคู่นี้บ้าง คือปกติแล้วเนี่ย pace ในการวิ่งของผมเนี่ยจะอยู่ประมาณหกปลายๆรองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้า super shoe ต้องวิ่งระดับ pace สองปลายๆสามต้นๆเนี่ยรองเท้าคู่นี้เหมาะมากอวย Nike เลยนะครับว่ารองเท้าคู่นี้ทำออกมาได้ดีผมรู้สึกถึงความแน่นการ firm ที่มากขึ้นของตัว Zoom X ตัวเนี้ยตัว Air Zoom มีอาการเด้งดีดส่งแรงกลับมาได้ค่อนข้างดี จุดหนึ่งที่น่าสำคัญของตัว Air Zoom คือตัวบริเวณของตัวนี้ครับที่อยู่ระหว่าง Midsole กับ Outsole ครับใครเคยใช้รุ่นที่หนึ่งเนี่ยคุณจะได้ยินเสียงแบบเสียงยางครับมันสีกันรุ่นนี้ไม่มีทำให้การสัมผัสระหว่างตัว Air Zoom กับตัว Outsole ที่เป็นยางครับมันไม่เสียดสีกันเสียงนั้นเลยหายไปแต่สิ่งที่ได้กลับมามันคือเสียงอารมณ์แบบแกบแกบแกบก็คือผมรู้สึกว่ามันคือเสียงของ midsole การลงเท้าของ outsole ตรงนี้ครับ มันจะมีเสียงยุกทุกย่างก้าว คือเอาง่ายๆครับถ้าผมใส่รองเท้าคู่นี้เนี่ยวิ่งในหมู่บ้านเนี่ยตอนกลางคืนหรือตอนเช้าตีสี่ตีห้าเนี่ยผมว่าลูกบ้านคงได้ยินเสียงฝีเท้าผมแน่นอนการลงเท้าของ Alphafly สองเนี่ยผมรู้สึกถึงความมั่นคงนะครับผมรู้สึกดีกว่ารุ่นที่หนึ่งก็เนื่องจากตัวบริเวณของหน้าเท้าตรงนี้ครับผมรู้สึกว่ามันหนาขึ้นกว้างขึ้นของตัวทั้ง outsole เองและตัว midsole เองเวลาที่เราลงเท้าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหน้าเท้ากลางเท้าหรือลงเต็มเท้าเนี่ยผมรู้สึกว่ามันสบายขึ้นอ่ะจังหวะเลี้ยวแล้วก็กลับตัวเนี่ยรุ่นที่หนึ่งผมจะรู้สึกถึงความโคลงเคงที่เกิดขึ้นจากการกลับตัวผมรู้สึกเหมือนผมจะล้มอ่ะเนื่องจากอ่ะอาจจะเป็นเพราะขาผมข้อเท้าผมอาจจะไม่แข็งแรงมากพอต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ารองเท้าคู่นี้มันเค้นประสิทธิภาพการวิ่งของคุณออกมาได้อย่างชัดเจนวันนี้เนี่ยผมออกไปวิ่งมาเนี่ยที่จริงแล้วเพจผมวิ่งเนี่ยก็คือหกเนี่ยที่ที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นแบบเพจที่ที่เต็มที่ของผมละผมลองวิ่งวันนี้ก็กดไปที่เพจห้าตามนาฬิกาการมินที่มันเด้งมานะครับผมวิ่งได้ประมาณโลกว่าๆนะครับในเพจห้าแบบห้าครึ่งๆอ่ะรองเท้าคู่นี้เนี่ยทั้งดีดทั้งเด้งแต่เนื่องจากกำลังผมหรือเรื่องจากอะไรหลายๆอย่างเนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับรองเท้าคู่นี้จริงๆ ผมว่าคุณควรลองรองเท้าคู่นี้ครับแล้วคุณจะรู้ว่าคำว่าเค้นประสิทธิภาพหรือ energy return ที่มันเกิดขึ้นจากรองเท้าคู่นี้มันจะมีความรู้สึกยังไงผมว่าคุณไปลองด้วยตัวคุณเองดีกว่ารองเท้าคู่นี้เหมาะกับการวิ่งแบบไหนระยะเท่าไหร่ในส่วนตัวผมนะครับผมคงไม่เอารองเท้าคู่นี้ไปวิ่งมาราธอนผมรู้สึกว่า พอผมเหนื่อยแล้วอ่ะมันมันยังไม่มันยังไม่หยุดอ่ะมันยังพาผมไปต่อครับเพราะนั้นคู่นี้อาจจะช่วยเค้นประสิทธิภาพในการวิ่งสิบโลหรือฮาฟมาราธอน มีอยู่จุดหนึ่งที่ควรจะระวังจากรองเท้าคู่นี้บริเวณส้นเท้าเนี่ยครับวันนี้ผมใส่ถุงเท้าค่อนข้างหนาพอสมควรนะแต่ผมยังรู้สึกว่าตรงข้อต่อระหว่างตรงโฟมเนี่ยครับที่ที่ที่มันนุ่มๆตรงเนี้ยกับตัว ด้านล่างที่มันเป็นลักษณะแข็งเนี่ยครับ มันจะมีรอยตะเข็บ หรือรอยช่องว่างระหว่างกันอยู่ ผมรู้สึกว่ามันจะสีส้นเท้าผมตลอดเวลาเลย แล้วถ้าลองใส่ถุงเท้าที่เป็น lightweight หรือถุงเท้าที่บาง ผมรู้สึกว่าตรงนี้มีสิทธิ์เลือดได้แน่นอน และนี่ก็คือทั้งหมดความคิดเห็นส่วนตัวของผมที่มีกับรองเท้าคู่นี้ จากนักวิ่งมือสมัครเล่นอย่างผมเนี่ย ที่อยากจะลองรองเท้า super shoe จากค่าย Nike อย่างตัว Alphafly Next Percent สอง เพื่อนๆทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้ของผมอยู่นะครับ หากชอบหรือเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้คลิปของผมด้วยนะครับ แล้วก็กด subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับด้านขวานะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรา วันนี้ก็ขอจบการรีวิวการวิ่งครั้งแรกกับรองเท้า Alphafly Next Percent สอง วันนี้ไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ